กลับมาพูดคุยกับพลตำรวจตรีปิยะอุทายโยกันต่อนะคะ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องราวของการควบคุมนะคะ กลุ่มผู้ชุมนุมนั่นเองนะคะ ซึ่งผู้ชมนั้นสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นสะท้อนผ่านยังรายการของเราตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะเอาละค่ะจริงๆแล้วเนี่ยการประกาศพรบความมั่นคงสามเขต
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเอง
ครับ
ต้องการอยากจะเคลื่อนขบวนเนี่ยนะคะหรือว่าเคลื่อนพลเนี่ยไปยังเขตที่เขามีการประกาศพรบโทษเนี่ยมันจะเป็นยังไงคะ
ครับ ครับ ก็จริงๆแล้วทางศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ลงประกาศไปแจ้งไว้แล้ว
ค่ะ
คือเป็นประกาศของศูนย์อำนวยการรักษาความเรียบร้อยในการห้ามบุคคล นะครับเข้าไปในพื้นที่ที่ประกาศ
ค่ะ
ก็คือบริเวณ สามถนนต่างๆที่ประกาศเข้าไว้จริงๆแล้วผมสรุปง่ายๆคือบริเวณ
ค่ะ
ถนนโดยรอบทำเนียบรัฐบาล
ค่ะ
กับโดยรอบรัฐสภากับเขตพระราชฐาน
ค่ะ
นะครับก็เจ้าที่อนุญาตให้เข้าได้ถ้ามีที่ทำงานในบริเวณนั้นมีบ้านอยู่ที่นั่นเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาครับการใช้ชีวิตประจำวันถ้าเข้าไปโดยปกติก็เข้าไปได้
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นบุคคลที่ห้ามคือจะเข้าไปชุมนุมอะไรต่างๆเนี่ยโทษถึงขั้นจำคุกนะครับจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน
ค่ะ อืม
สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับถ้าฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าหน้าที่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะ อันนี้เป็นมาตรการของการฝ่าฝืนพรบความมั่นคง
ครับ ใช่ครับ
นะคะ ทีนี้ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ท่านบอกว่าการชุมนุมเนี่ยเรามีการประเมินสถานการณ์แบบรายชั่วโมง
ครับ ใช่ครับ
ที่เราจะต้องดูกันต่อไปนี่นะคะท่านมองดูว่าอุปสรรคในการทำงานของเจ้าหน้าที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ครับครับ
และปัจจุบันนี้รวมถึงอนาคตเนี่ยมันคืออะไรคะ
เอาสองประเด็นหลักครับ
ค่ะ
ประเด็นแรกก็คือ ยังมีการยั่วยุ นะครับทั้งโดยแกนนำหรือยั่วยุในในกระบวนการของโซเชียลมีเดียต่างๆแต่การที่จะชักนำมวลชนให้มาร่วมชุมนุมเพื่อกระทำผิดกฎหมายเพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่ได้หมายความว่าที่อยู่นี้ไม่ผิดนะฮะผิดกฎหมาย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเจ้าที่คงจะตรวจสอบว่าใครผิดประเด็นไหนต่างๆเช่นจะไป กดดันปิดทำเนียบนะครับจะไปกดดันจุดนั้นจุดนี้
ค่ะ
นะครับหรือบางกรณีก็ผมมีตัวอย่างภาพไม่เห็นก็ล่าสุดเจอบ่อยเจอทุกคืนเมื่อวานตีสี่ก็เจอ
อืม ค่ะ
ก็ จะเข้าพื้นที่ชุมนุม ถามว่าหนังสติ๊กผิดกฎหมายไม่อยู่กับบ้านนะถ้าอยู่ตาม ไล่ไปนาไม่ผิดนะฮะแต่เอาหนังสติ๊กพร้อมกับลูกกระสุนดินดำแข็งปักมีดเข้าไปที่ชุมนุมเมื่อเขาห้ามเอาอาวุธเข้าไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
คนคนนี้ก็ต้องถูก ดำเนินคดีอย่างที่ผมว่าจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท
ค่ะ
และอาจจะก่อสถานการณ์ที่ผมเป็นห่วงอันที่สอง คือการก่อสถานการณ์ขึ้นมาได้
อื
ยกตัวอย่างว่าสมมุติเราจับคนนี้ไม่ได้
ม ค่ะ
จู่ๆเข้าหนังสติ๊กเนี่ยไปยิงคนปราศัยสักคนนึง
ค่ะ
แล้วโยนความผิดให้เจ้าที่เนี่ย
มันก็อาจจะเป็นประเด็นขึ้นมาอีก
ก็เหนื่อยละ ถูกต้องครับหรือไม่งั้นก็สามารถทำร้ายเจ้าที่ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการชุมนุมตอนกลางคืนเราจะเป็นห่วงมากที่สุด
นะคะ ค่ะ
พื้นที่ชุมนุมบริเวณแยกอุรุพงษ์เนี่ยพื้นที่เปิด
ค่ะ
การที่โอกาสที่จะถูกอะไรต่างๆมากเมื่อกี่วันก่อนก็เห็นจะมีเรื่องขว้างเป็นระเบิดเพลิงเข้าไป
อืม ค่ะ
นะครับดูแลความปลอดภัยค่อนข้างจะยากแต่อย่างไรก็ตาม
ค่ะ
ถึงแม้ท่านจะชุมนุมผิดกฎหมายเจ้าที่ตำรวจก็ยังดูแลความปลอดภัยอยู่อ่ะ
ค่ะ
คนไทยด้วยกันทั้งนั้นครับ
ค่ะ
แต่ไม่อยากให้ทำผิดกฎหมายเลย
ค่ะ แต่อีกอย่างนี้ท่านต้องกังวลก็คือมือที่สามด้วยไหมคะเนี่ย
ครับ นี่ครับระวังที่สุดเพราะว่า
ค่ะ
คนที่จะพร้อมที่จะยกระดับสถานการณ์
ค่ะ
ก่อให้เกิดความรุนแรงหรือเสมือนว่าหนึ่งเจ้าที่ไปทำเนี่ยนะครับจะทำให้การแก้ปัญหายากขึ้น
ค่ะ
ประการต่อมาผมอยากฝากไว้ต่อเหมือนกันครับล่าสุดก็คือฝากคำถามไปยังหน่วยงาน
ค่ะ
นะครับที่เกี่ยวข้องว่า ว่าเมื่อวานท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ค่ะ
ก็มีหนังสือประสานไปยังท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ขอให้ท่านช่วยตรวจสอบกับเจ้าที่นิดนึง
อืม
ว่าบริเวณพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยได้มีการอนุญาตให้มีการชุมนุมหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะเราตรวจพบว่าได้มีการสนับสนุนในบางอย่างไปบางส่วนอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับตรงนั้นต้องขอตรวจสอบถ้าท่านอนุญาตอนุญาตเป็นหนังสืออะไรยังไงนะครับเพราะว่าทางสอรสก็จะได้ตรวจสอบดำเนินการได้นะครับเพราะกรณีดังกล่าวถือว่าผิดกฎหมายพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าอย่างชัดแจ้ง
ค่ะ ค่ะนะคะทีนี้นะคะก็หลังจากที่เรามีการทำหนังสือนะคะไปยังหน่วยงานทางราชการละ
ครับครับ ครับ ครับ
นะคะก็ตอบกลับมาหรือยังเอ่ยหรือว่าต้องต้องรอสักนิดนึง
ครับ อ๋อยังครับยังครับ ครับก็ต้องรอว่าได้มีการดำเนินการอย่างไรเพราะว่ากระบวนการที่ เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งในการแก้ไขปัญหาเพราะถ้ามีการสนับสนุนอาจจากหน่วยงานของรัฐของอะไรต่างๆไปสนับสนุนในการกระทำผิดกฎหมายแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าคงคงคงต้องมีการดำเนินการกันนะครับ
ค่ะทีนี้กลับมาเรื่องของมือที่สามนะคะซึ่งถือว่าเป็นมือที่บางทีเนี่ยเราก็มองไม่เห็นเหมือนกันที่อาจจะยกระดับความรุนแรงให้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
โดยเมื่อเหตุการณ์ครั้งก่อนมีการปาระเบิดแต่อันนั้นโอเคยังเป็นเป็นระเบิดที่ทำมาจากเขาเรียกว่าขวดจากอ่าขวดจากเครื่องดื่มชูกำลังแต่ถ้าเกิดว่าเป็นระเบิดของจริงเนี่ยแน่นอนว่าความสูญเสียเกิดขึ้นทีนี้เนี่ยเราเองจะต้องมีการใช้มาตรการเข้มงวดกับกำลังพลของเรามากขึ้นไหมคะ
ขวด เครื่องดื่มบำรุงกำลังครับ ครับ ครับ ครับท่านผอสรสได้กังวลไว้นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เลยต้องจัดกำลังกำลังเจ้าที่ตำรวจนะครับคอยดูแลเป็นจุดตรวจตาในพื้นที่ต่างๆก็เรียกจุดตรวจค้น
ค่ะ ค่ะ
ค้นอาวุธตรวจสอบต่างๆบริเวณพื้นที่ต่างๆไว้บริเวณโดยรอบของการชุมนุมนะครับเพื่อไม่ให้เกิดสิ่งแปลกปลอมเข้าไปต่างๆแต่พื้นที่ดังกล่าวนั้นเราอยากให้ขยับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปอยู่ใต้ทางด่วนก็ดีครับเพราะมันจะได้
ค่ะ อืม
มีอะไรป้องกัน
ค่ะ
บริเวณนั้นพื้นที่เปิดไม่เหมาะสมครับ
ค่ะใช้กำลังพลเยอะไหมคะ
ตอนนี้ขณะนี้ก็ใช้หมุนเวียนกำลังพลตัวจำนวนผมขอ อุบไว้ก่อน
ค่ะ
แต่ยืนยันว่าสามารถดูแลความปลอดภัยทั่วไปได้
ค่ะ
ยกเว้นกรณีมีการยกระดับการชุมนุมสูงขึ้นมาครับ
ค่ะนะคะมีคำถามส่งตรงจากพี่น้องประชาชนนะคะบอกว่าจริงหรือไม่ตำรวจสัญญากับม็อบไว้ว่าหลังนายกจีนกลับแล้วจะให้กลับมาชุมนุมกันต่อที่ทำเนียบเหมือนเดิม
อ๋อไม่ครับ
ค่ะ
การตำรวจไม่สามารถอนุญาตให้ใครกระทำผิดกฎหมายได้ครับ
ค่ะนะคะแล้วก็ตำรวจที่ทำงานได้เบี้ยเลี้ยงหรือไม่คนละเท่าไหร่
ครับ ครบถ้วนครับโดยปกติเบี้ยเลี้ยงเป็นไปตามระเบียบราชการครับไม่มีปัญหาครับ
นะคะ ค่ะ นะคะแล้วก็หากม็อบชุมนุมมีเพิ่มขึ้นจะขยายพื้นที่การประกาศพรบความมั่นคงหรือไม่
ขอประเมินเป็นรายชั่วโมงครับ
ค่ะ
ได้ทั้งสองกรณี
ค่ะ
ถ้าม็อบไม่ขยับไปไหนอยู่ในความสงบ
ค่ะ
ก็พร้อมจะเลิกได้แต่ถ้าขยับก็ต้อง
ค่ะ
อาจจะขยายเวลาหรือขยายพื้นที่เป็นไปได้ทั้งสองกรณีครับ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ล่าสุดเรามีการปิดถนนทั้งหมดสิบสี่เส้นทาง
สิบสี่เส้นทางปิดจริงแต่ว่าจริงๆปิดจริงๆแล้วแค่ประมาณสองเส้นทางหลักๆเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
รอบทำเนียบหนึ่งจุด กับรอบสภาอีกหนึ่งจุดเท่านั้นเอง
ค่ะ
เส้นอื่นๆยังเจ้าที่ตำรวจยังเปิดการเส้นทางจราจรได้อยู่แต่เจ้าที่พร้อมที่จะปิดทันที ถ้ามีกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปก่อความวุ่นวายเกิดขึ้น
อืม
เรามีกำลังอยู่บริเวณใกล้เคียงครับ
ค่ะนะคะจริงๆถ้าเกิดว่ามีการชุมนุมนะคะในในการชุมนุมปกติทั่วไปเนี่ยนะคะก็อาจจะมีการใช้เครื่องเสียงแล้วก็มีการปราศัยกันตามปกติแต่ถ้าเกิดว่ากลุ่มผู้ชุมนุมมีการยกระดับการชุมนุมที่มีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น
ครับ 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 ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเองมีมาตรการยังไงที่ที่จะมาจัดการในเรื่องนี้คะ
มาตรการในการดูแลความปลอดภัยต่างๆถ้าสถานการณ์ปกติก็ใช้แผนกรกฎในการดูแลปัจจุบันถ้าเป็นสรสก็มีคำสั่งปฏิบัติการของสรส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีอันดับขั้นตอนสี่ขั้นตอนนี้ชัดเจน
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่สองครับขั้นเผชิญเหตุดูแลความปลอดภัยทั่วไป ถ้ามีระดับของการขอโทษนะฮะเริ่มขว้างปาเริ่มปิดถนนเริ่มมีการทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันเจ้าที่ก็จะมีมาตรการทั้งกรณีของการใช้โล่ใช้กระบองมาตรการจับกุม
ค่ะ
ใช้น้ำใช้แก๊สน้ำตาต่างๆอันนี้มีระดับแต่ทุกขั้นตอนยืนยันนะครับสรสจะทำอย่างโปร่งใส
ค่ะ ค่ะ
ยึดหลักเป็นธรรมยึดหลักกฎหมายชัดเจน
ค่ะ
แล้วเชิญชวนสู่มวลชนพี่น้องประชาชนทุกอย่างดูการทำงานของตำรวจได้
คือพูดง่ายๆว่าตำรวจเองเนี่ยจะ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 ไม่ไปทะเลาะกับพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะคะ
แน่นอนครับ ยืนยันครับโดยเฉพาะยิ่งพระท่านนายกรัฐมนตรีท่าน
ค่ะ
ก็ได้เป็นห่วง
ค่ะ
อยากให้พูดจาพูดคุยกันนะครับเน้นเจรจาคนไทยด้วยกันทั้งนั้นสรสก็ยึดนโยบายนี้เป็นหลักครับ
ค่ะ คือก็ต้องใช้ความอดทน
อดทนครับเน้นจะเจรจาพูดคุยให้สถานการณ์กลับคืนสู่สถานการณ์ปกติโดยเร็วที่สุดนะครับ
ค่ะ แล้วที่ผ่านมาถ้าเกิดว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมบางท่านเนี่ยนะคะใช้ความรุนแรงกับเจ้าหน้าที่อย่างนี้ต้องดำเนินการตามกฎหมายไหมคะ
ครับ แน่นอนครับมาตรการดำเนินคดีนั้นหลายรูปแบบ
ค่ะ
ถ้าสามารถจับกุมเฉพาะหน้าก็จับกุม จับกุมไม่ได้ก็ต้องถ่ายภาพบันทึกไว้เสนอศาลขอออกหมายต่อนะครับขั้นตอนในการดำเนินการทางกฎหมายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดการปะทะกันมากที่สุดครับ
ค่ะนะคะท่านเองอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งแยกอุรุพงษ์หรือว่าสามพื้นที่แปด
ครับ ครับ
แปดแขวงแปดเขตด้วยกันนะคะ
แปดแขวงแปดแขวงสามเขตนะครับ
อ่าสามเขตด้วยกันเนี่ยนะคะที่ได้มีการประกาศพรบความมั่นคงไป
ครับ ครับก็ทั้งสองส่วนครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของ พี่น้องประชาชนที่ชุมนุม นะครับการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธไม่รบกวนสิทธิผู้อื่นถือเป็นสิทธิตามกฎหมายแต่ถ้าฝ่าฝืนกฎหมายเจ้าที่ตำรวจก็ต้องดำเนินการแต่แล้วก็ตามเรามองเป็นคนไทยทุกคนเราคงดูแลความปลอดภัยแต่อยากให้ตรวจสอบข้อมูลไม่อยากให้ยกระดับการชุมนุมออกไปส่วนพี่น้องประชาชนในบริเวณใกล้เคียงย่านนั้นนั้นสามารถใช้ชีวิตตามปกติได้ครับเจ้าที่ตำรวจจะดูแลความปลอดภัยอยู่แต่ฝากช่วยกันเป็นหูเป็นตาครับหากพบสิทธิปกติผิดปกติอะไรก็แล้วแต่กรุณาแจ้งเจ้าที่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใกล้เคียงหรือหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าเก้าที่ตำรวจก็พร้อมที่จะดูแลรักษาความปลอดภัยเต็มที่แต่เราก็เน้นที่จะเจรจาอยากให้สถานการณ์ต่างๆคลี่คลายโดยเร็วที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ฝากถึงกลุ่มผู้ชุมนุมสักนิดหนึ่งได้ไหมคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มผู้ชุมนุมที่อาจจะกำลังเดินทางเข้ามาชุมนุมด้วยนะคะ
ครับ ครับผมคิดว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยปลอดภัยเป็นพื้นที่เปิดนะครับและอาจจะเกิดอันตรายได้ทุกเมื่อผมเชื่อว่าการแสดงออกทางการเมืองเนี่ยได้แสดงได้หลายแบบนะครับท่านสามารถไปร้องเรียนณจุดที่มีพื้นที่ที่รับผิดชอบต่างๆ
ค่ะ
หรือจะโดยวิธีการต่างๆก็แล้วแต่
ค่ะ
นะครับผมอยากให้ เป็นการพูดจาพูดคุยกันมากกว่าที่จะออกมาชุมนุมและทำผิดกฎหมาย
ค่ะ
อายุความแต่ละต่างอย่างเรื่องมันมีเป็นสิบปีหรือยี่สิบปีบางทีไม่คุ้มครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าพูดจาพูดคุยกันดีกว่านะครับก็น่าจะน่าจะเป็นไปทิศทางที่ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วกลุ่มของผู้ชุมนุมที่มาร่วมชุมนุมเนี่ยนะคะอย่างที่เราทราบจากข่าวล่าสุดเนี่ยก็มีหลายกลุ่มด้วยกันแต่ว่าก็มีทั้งต่างจังหวัดและในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ ซึ่งเราก็ให้ความปลอดภัยทุกกลุ่มเลย
ครับ ทุกกลุ่มครับคนไทยด้วยกันทั้งนั้นตำรวจและคนไทยผมเชื่อว่าตำรวจบางคนที่ยืนกับผู้ชุมนุมก็คงรู้จักกันอยู่นั่นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ไม่อยากให้เกิดการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นครับ
ค่ะนะคะประเมินดูสถานการณ์ต่อไปดีนะคะก็ยังคงใช้มาตรการนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆ
ครับ ครับ ยังคงอยู่ครับเน้นดูแลความปลอดภัยเน้นเจรจาให้ย้ายพื้นที่ชุมนุมไปยังจุดที่ไม่กีดขวางการจราจรหรือกระทบสิทธิผู้อื่นนะครับขอพื้นที่ที่สำคัญของประเทศคือทำเนียบรัฐสภาเขตราชฐานเนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดการชุมนุมขอแค่นี้ครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นะคะ ซึ่งก็คงจะต้องมีการประเมินต่อไปเป็นรายชั่วโมง
ใช่ครับ
นะคะ แต่ท่านมองว่าจะยืดเยื้อหรือเปล่าเนี่ยก็คงจะต้องขึ้นอยู่กับสองฝ่าย
ครับ
ที่จะหันหน้าเข้ามาพูดคุยแล้วก็เจรจากัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางเจ้าตำรวจเองแล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมเองก็ได้มีการพูดคุยกันอยู่ตลอดอยู่แล้ว
พูดคุยกันอยู่ครับผมเชื่อว่าถ้าได้พูดคุยได้เจรจากันโดยดีนะครับก็สามารถจะคลี่คลายไปได้เพียงแต่ว่าอย่าให้มีใครสักคนบางคนมา
ค่ะ ค่ะ
ใช้ข้อมูลบิดเบือนหรือยกระดับการชุมนุมออกไปอย่างอื่น
ค่ะ
นะครับผมเชื่อว่าน่าจะคลี่คลายได้นะครับ
ค่ะนะคะ ฟังนะคะจากปากของท่านพลตำรวจตรีปิยะอุทัยโยโฆษกสอรสแล้วก็รู้สึกเบาใจนะคะว่าการควบคุมนะคะมาตรการความปลอดภัยต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนทั้งกลุ่มผู้ชุมนุมเองทุกกลุ่มเลยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็ตามเลยไปถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ในละแวกนั้นก็เรียกได้ว่าทำอย่างเต็มที่แล้วก็เอาจริงเอาจังนะคะซึ่งการชุมนุมนั้นสามารถทำได้ตามระบอบประชาธิปไตยนะคะแต่ว่าก็จะต้องไม่ไปล่วงละเมิดนะคะสิทธิส่วนบุคคลของบุคคลอื่นด้วยนะคะก็คงจะต้องเป็นกำลังใจให้กับทุกส่วนต่อไปค่ะในการที่จะทำหน้าที่ของตัวเองนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ด้วย
ครับ
วันนี้นะคะขอกล่าวขอบพระคุณแขกรับเชิญของเรานะคะท่านพลตำรวจตรีปิยะอุทัยโยโฆษกสอรสขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเนื้อหาที่น่าสนใจในคืนนี้กับรายการถอดสลักข่าวค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับการแสดงความคิดเห็นมายังหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอเมื่อสักครู่นี้นะคะกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะในวันพุธนะคะคุณผู้ชมพรุ่งนี้รายการงดหนึ่งวันเวลาเดียวกันนี้นะคะวันนี้ดิฉันพร้อมกับแขกรับเชิญและทีมงานสวัสดีค่ะ